เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่มัน ตื่น ความรู้สึกที่มันชัด ในขณะที่เรา หลับตาอยู่ก็เป็นเรื่องที่ จำเป็นนะ จำเป็น เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติ ไม่เลือนหลง ผู้ที่มีสติไม่เลือนหลงเวลาทำกาละ ก็คือตายไปเนี่ยก็มี สุคติ ที่มัน พึงหวัง การที่เรามาฝึกอยู่อย่างนี้เนี่ยก็ทำให้ ใจของเราเนี่ยมีความเคยชินมีความคุ้นชิน ในการที่จะมีสติเท่าทัน จิตใจ เป็นสติที่เป็นไปเพื่อ วิราคะ คือ ความคลายกำหนัด นิพพิทายะคือความหน่าย สัมโพธายะคือความ รู้พร้อม อภิญญายะคือความรู้ยิ่ง นิโรธายะ คือความดับ แล้วก็ นิพพานายะ เป็นไปเพื่อนิพพาน สติที่เรากำลังพยายาม เพาะเลี้ยงบ่มเพาะ ก็ จะเป็นไปเพื่อสิ่งที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้ เป็นไปเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความดับเป็นไปเพื่อ นิพพาน ซึ่งจะบอกว่าคนเราไม่มีสติเนี่ยก็คงจะพูดไม่ได้หรอกยกเว้นคนบ้าเท่านั้น ที่บอกไม่มีสติ แต่ทำไมเรายังต้องมาฝึกสติ เพราะว่าสติที่เรามี มันยัง เป็นสติที่เป็นไปเพื่อตรงกันข้าม กับสิ่งที่ พูดมาเมื่อสักครู่ มันเป็นสติที่เป็นไปเพื่อความ ไม่หน่าย เป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่น เป็นไปเพื่อความ กำหนัดยินดี เป็นไปเพื่อความไม่รู้พร้อมไม่รู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความไม่ดับ เป็นไปเพื่อ ไม่ ไม่นิพพาน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาฝึกนี่แหละ ฝึกให้สติคือความระลึกรู้ ของเรา อยู่กับ ลมหายใจ อยู่กับพุทโธ ซึ่งการที่เรา มีสติระลึกรู้อยู่กับพุทโธก็ดี อยู่กับลมหายใจก็ดี อารมณ์ในใจของเรามันจะเป็นไปเพื่อ หลีกไกลห่างไกลจาก โลภะโทสะโมหะ ราคะ ถ้าจิตของเราเนี่ยมัน หลีกไกลห่างไกลจาก โลภะโทสะ โมหะราคะเหล่านี้ มันก็จะเป็นไปเพื่อ ความหน่าย เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความดับ เป็นไปเพื่อนิพพาน ถ้าเราต้องการที่จะมีทุกข์ที่มันลดลง เราก็ต้องเพิ่มสัดส่วน ของสัมมาสติ อันนี้ให้มันมากขึ้น ใน ชีวิตประจำวันของเรา แล้วเราจะรู้ ว่าสติที่มันเกิดตอนนี้ มันเป็นสัมมาสติหรือยัง ก็ถ้ามันเกิดกับพุทโธมันเกิดกับลมหายใจเนี่ย มันก็พอจะการันตีได้ว่า มันเป็นสัมมาสติที่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าอยากจะจำแนกลงไป ให้มันชัดเจน ก็ ดูสังเกต ที่ใจของเราว่า อารมณ์ต่างๆที่จิตมันระลึกนึกถึงได้เนี่ย ใจเนี่ยมัน มีความกำหนัดยินดีในอารมณ์นั้นไหม มีความหน่ายมีความคลายกำหนัดในอารมณ์นั้นไหม ถ้ามันไม่มี ก็ ดีแต่ถ้ามันมีแสดงว่าสติประเภทนั้นเราก็ จับมันใส่กล่องที่เรียกว่า มิจฉาสติ เป็นสติที่มันไม่เป็นไปเพื่อความดีงาม ในทางพ้นทุกข์ พูดไปพูดไปมันก็มี หลายเรื่องหลายแง่หลายมุม ให้เราคอยมาปรับปรุง ชีวิตของเราเนี่ยแหละ แต่ไม่ว่ามันจะมีกี่เหลี่ยมกี่มุมก็แล้วแต่ ถ้าเปรียบไปมันก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นหนึ่งมันก็มีหลายกิ่งหลายก้าน แต่มันก็มีลำต้น อันเดียวใช่ไหม ลำต้นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะพูดในแง่กิ่งนั้นกิ่งนี้ก็ พูดได้ พูดได้หลายแง่หลายมุมนั่นแหละ แต่สิ่งที่เป็นหน้าที่ของคนฟัง ก็คือ ต้องสาวจากกิ่งอันนั้น กิ่งโน้นกิ่งนี้กิ่งไหนๆก็ตามแต่ สาว มาเพื่อให้เจอลำต้นให้ได้ รู้จักลำต้นก็ต้อง รู้จักลึกเข้าไปให้มันถึงแก่น แก่นของต้นมันด้วย อย่าติดแต่เพียงแค่เปลือกแค่กระพี้ ก็ให้มันลึกลงไปถึงแก่นของมัน แต่เบื้องต้นก็ต้องสาวไปให้มันเจอ ลำต้นซะก่อน ไม่ใช่ เกาะอยู่แค่กิ่ง กิ่งนี้อยู่กิ่งเดียว เออกิ่งนี้ก็ดีกิ่งนั้นก็น่าสนใจ เรา ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็คล้ายๆนักวิทยาศาสตร์นี่แหละ อย่างคนเรียนสายวิทย์นี่คนก็ต้องมีสูตรคำนวณใช่ไหม สูตรคำนวณ อย่างเด็กที่เขาเรียนคำนวณเนี่ยคนที่เขา เรียนไม่ค่อยเก่งเนี่ยเขาก็ต้องมีสูตรให้จำเยอะแยะไปหมดเลย แต่คนที่เขามีความเข้าใจความเป็นมาเป็นไป แล้วก็รู้จักพื้นเพว่าสูตร ต่างๆที่มันเยอะแยะเนี่ย มันรวบลงมาอยู่ได้ไม่กี่แบบ อยู่บนพื้นฐานไม่กี่แบบ เพราะฉะนั้นมันแตกไปได้หลาย หลายสิบ หลายสิบสูตรก็มาจากเบื้องต้นแค่ สองสาม สูตรเท่านั้นเอง ที่มันแตกออกไปก็เพราะ เงื่อนไข ตัวแปรที่มันเปลี่ยนไป มันก็เหมือนกับ ที่มันแตกไปก็เหมือนกิ่งก้านต้นไม้นั่นแหละ แต่สุดท้ายมันก็ มาจากลำต้นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่เขาเรียน ได้ดีใช่ไหม เขาก็ไม่ได้จำเอาสูตรสำเร็จ แต่เขาจำเอา ต้น ต้นสูตรมัน ต้นตอความเข้าใจมัน แล้วก็พลิกแพลงได้ตามเงื่อนไขตามเหตุปัจจัย ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ตัวแปรที่มันเปลี่ยนแปลงไป อะไรบ้าง พัฒนาไปเป็นสูตรไหนได้บ้าง เพราะฉะนั้นคนที่ เรียนเก่งเนี่ยเขาก็ รู้แค่สูตรอยู่ไม่กี่สูตรนั่นแหละเขาก็สามารถที่จะ แตกออกไปได้หลายๆแบบ ตามสถานการณ์ตามเงื่อนไข พูดง่ายๆคือรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริง แล้วก็พลิกแพลง ไป ให้มันเข้ากับสถานการณ์ คนปฏิบัติธรรมก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ไปมัวแต่ยึดว่ามันจะมีกี่กิ่ง ไม่ได้มัวแต่ไปยึดว่า ต้องมีเท่านี้กิ่งเท่านั้น ไม่ใช่ แต่คนที่ ปฏิบัติธรรมเป็น ผู้ที่ฟังธรรม ที่ดี มีหน้าที่สาวเข้าไปหาแก่น สาวไปหาว่า สิ่งที่ เราได้ยินได้ฟัง จากการเทศเนี่ย จริงๆแล้วมันออกมาจากจุดไหน เขาพัฒนาไป ออกมาจากจุดไหนที่เทศออกมา ถ้าเราพัฒนาการฟังของเรา สาวเข้าไปจนถึงแก่น จนถึงสภาวะจิตใจ ได้ ก็ขึ้นชื่อว่า เทศเราเนี่ยเทศที่เราฟังเนี่ย มันก็เห็นจุดเห็นต่อมว่าอ๋อ มันตรงนี้แหละที่ ที่เราจะต้องพัฒนาไปให้มันไปถึงตรงนี้ พัฒนาจิตใจให้เราไปถึงจุดจุดนี้ มันจะต่างกันนะจะต่างกับการที่ เรา ฟังความหลากหลายแล้วเราก็พยายามจะเป็น เป็นให้มันได้ทุกอย่างอ่ะซึ่งเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศน์ ตั้งสี่สิบห้าพรรษาเนี่ย ท่านก็ไม่ได้เทศน์ให้คนคนเดียวฟัง ท่านก็เทศน์ให้ คนเยอะแยะมากมายทั่วชมพูทวีปนั่นแหละ ไม่ใช่เทศน์ให้ฟังเฉพาะแต่ คนอย่างเดียวเทพเทวดาก็มาฟังธรรมก็แสดงธรรมให้เทพเทวดาฟังด้วย เพราะฉะนั้นความหลากหลาย ใน เนื้อหา มันก็ต้องมีมากมายแน่นอน ไม่ต้องไปนับเทพเทวดาเอาแค่เฉพาะมนุษย์อย่างเดียว ก็มีความหลากหลายในอุปนิสัยมากมายอยู่แล้ว การที่เราจะเก็บตรงนั้นแล้วก็จะทำให้มันได้ทุกๆทุกๆตรงทุกๆการเทศ เก็บให้มันหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เราจะเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยหลากหลาย ได้เท่ากับคน จำนวนคนในชมพูทวีปเหรอเป็นไปไม่ได้หรอ คนเรามันยังมีความถนัดที่ไม่เหมือนกัน บางคนเงียบบางคนพูดเก่งบางคนขี้โกรธ บางคน เป็นคนมีเมตตาอย่างนี้เป็นต้น อุปนิสัยคนเราก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฟังแล้วเราก็ เก็บมันทุกกิ่งมาใช้เนี่ยมัน มันอาจจะลำบากสักหน่อย แต่การที่เราฟังแล้วเรา สาวลงไปให้มันถึงแก่นว่าเออแก่นจริงๆเนี่ยมันมาจาก จากสภาวะแบบไหน มาจาก จิตใจที่มันเป็นแบบไหน แล้วเราพัฒนาจิตใจให้ให้มันไปเป็นแบบนั้นได้ยังไง อันนี้คือเส้นทางของเรา ท่านก็มีหน้าที่ขีดเส้นทางนี้ที่ท่านเดินให้เราดูนั่นแหละ แต่สิ่งที่ เป็นหน้าที่ของเรา ก็คือ พยายามรู้ว่าจุดหมายอยู่ตรงไหน แล้วก็ พยายามเดินไป เส้นทางไหนที่เราเดินแล้วเราชำนาญเราก็เดินบ่อยๆ เส้นทางไหนที่เราลองเดินแล้วมันยังไม่ ไม่ถนัด ก็เอาไว้ก่อน ก็เหมือนกับเราขึ้นเขานะ ขึ้นเขาเราขึ้นได้ตั้งหลายทาง คนบางคนขึ้นทางทิศตะวันตก บางคนขึ้นทางทิศตะวันออก บางคนขึ้นทางทิศเหนือ บางคนขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างนี้เป็นต้นนะ มันมีทางขึ้นได้หลายทาง ความถนัดของแต่ละคนมันก็ตามอุปนิสัย คนอุปนิสัยอย่างนี้ก็เดินทางนี้ อุปนิสัยอีกอย่างก็ไปถนัดเดินทางอีกเส้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย นอกจากที่จะรู้จากคำสอนแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องพัฒนาไปให้มัน กลมกลืนกลมกล่อมก็คือ นำคำสอนเนี่ย มาพัฒนาให้รู้จักกับตัวตนของเราด้วย รู้จักกับจิตใจของเราด้วย ว่า เราเป็นคนแบบไหน มีจุดเด่นด้านไหน มีจุดด้อยตรงไหน ตรงไหนที่เราควรปรับปรุง ตรงไหนที่เราจะพัฒนาให้มันดีขึ้น ก็ต้องย้อนกลับมาตรงที่รู้จักตัวเราด้วย พอเรารู้จักตัวเรา เราก็ นำธรรมะ ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมาพัฒนาตัวเราได้ ได้ถูกจุดมากขึ้น รู้ว่าตรงไหนที่เราควรจะซ่อมแซมว่าเป็นนี้เป็นจุดบกพร่อง ตรงไหนที่เราทำได้ดีแล้ว เราก็พยายามทำให้ชำนาญมากขึ้นไปอีก อย่างบางคนเข้าสมาธิ ดีแล้วก็สบาย แต่ไม่ค่อยที่จะ เอาความสงบ มาพัฒนาให้มันเป็นการทำงาน คือการพิจารณาความจริง รู้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้ อันนี้มันก็เป็นจุดด้อยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเออเราก็มีความสงบสบายดี เข้าสมาธิแล้วก็ สงบไปสบาย ก็พอแค่นี้ เราก็เห็นแล้วว่า เราก็ต้องปรับปรุงตรงไหน ยิ่งการคิดพิจารณาเนี่ย แต่ละคนแต่ละ คนมันก็มีมุมมองชีวิต มุมมองโลกไม่เหมือนกันนะ เราก็มีอุบายที่เราจะใช้ได้ผลดีกับเราแบบหนึ่ง อุบายที่บางอย่างที่มันดีสำหรับคนอื่นก็อาจจะใช้กับเราไม่ได้ผล ก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นนักผลิตอุบาย แก้ทุกข์ให้กับตัวเอง จะบอกผลิตอุบายแก้ทุกข์ก็ยังพูดไม่ถนัดถนีซะทีเดียว ต้องบอกว่าเป็นอุบายที่ ต้อนใจให้มัน หมดทางแก้ตัวและให้มันยอมรับกับความเป็นจริงให้ได้ เพราะความเป็นจริงมันก็ ไม่เที่ยง ถ้าเรายึดไว้มันก็เป็นทุกข์ มันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลตัวตนเราเขาที่แน่แท้ อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่การที่เราอยู่กับคนรัก แต่เราก็ลืมสอนใจของเรา เราก็มีความรู้สึก สุข ในการที่เราอยู่ด้วยกัน ทำโน่นทำนี่ด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน มีเรื่องคุยกันก็เพลิดเพลินไปวันๆหนึ่ง ก็มีความสุขดี แต่ความสุขประเภทแบบนี้นี่มันยังไม่ ไม่ประณีต คือมันยัง มีปลายทาง เป็นของขมอยู่ เพราะปลายทางของความสุขประเภท ความยินดีพอใจจากความรักใคร่ผูกพัน ก็คือความพลัดพรากนี้ ปลายทางมันคือความพลัดพราก มันต้องมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันตายก่อนกัน หรือไม่ก็ แยกจากกันไป พอมันไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่ามันจะหวานมีความสุขเท่าไหร่ ปลายทางคือความทุกข์ ที่มันจะต้องพลัดพรากจากกันไป แต่ถ้าเราไม่หมั่นที่จะคอยเตือนตนพิจารณาให้มันเห็นถึงตามความเป็นจริงว่า ความสุขที่เรามีเนี่ยเราก็ใช้มันนั่นแหละ แต่เราจะใช้อย่างประมาทหรือว่าใช้อย่างไม่ประมาทแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไม่ประมาทเราก็ต้องคอยหมั่นเตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆนั่นแหละว่า วันหนึ่งเนี่ยมันต้องพลัดพรากจากกันไปได้นะ แต่ถ้าวันนั้นมันมาถึงเนี่ยคนที่ซ้อมอยู่บ่อยๆ ก็จะ ไม่ทุกข์มาก เกินความจำเป็น แต่ถ้าคนไม่ซ้อมเลยก็แน่นอนแหละตีอกชกหัว เสียใจมาก มากกว่าที่มันควรจะเป็น แต่การที่เราจะมาคอยเตือนตัวเองคอยพิจารณาตัวเองให้เข้าใจตามความเป็นจริง มันก็อยู่บนพื้นฐานของการที่เราคอยมีสติระลึกอยู่บ่อยๆถ้าเราไม่มีสติคอยเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆสัมมาสติมันเกิดไม่ได้บ่อยๆสติที่มันเกิดมามันก็เป็นไปเพื่อความ ยินดียึดติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นแหละ แต่การที่เรามีสัมมาสติเกิดขึ้น บ่อยขึ้น เราก็จะคอยเตือนตัวเองเบรกตัวเอง ไม่ให้ไปผูกติดผูกยึดกับ อะไรมากจนเกินไป เห็นความรู้สึกในใจว่าเอ้ยมันผูกติดผูกยึดนะ มีความผูกพันมากขึ้นแล้วนะ ถ้ามันมากขึ้นนี้มันไม่ดีนะ มันไม่ดีในแง่คือสุดท้ายเนี่ยท้ายสุดเนี่ยที่ยิ่งผูกพันมากมันก็มีความเสียใจมากนะ เพราะฉะนั้นเราก็ผูกพันได้แต่เราก็อย่า ติดยึดกับมันมาก ใช้ในแบบที่ที่มันมี แต่ก็ไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมากับมัน คือคนปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่เสพรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ แต่เขาเรียกว่าใช้อย่างพอดีใช้อย่างเป็นใช้อย่างจำเป็น เพราะฉะนั้นสุดโต่ง ทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ ว่า คนที่ปรารถนาความพ้นทุกข์ ไม่ควรเสพ ก็คือ สุดโต่งที่เรียกว่า กามสุขขัลลิกานุโยค คือการประกอบตน ให้มัวเมาความสุขในกามทั้งหลาย ก็ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามัวเมานะ มัวเมาเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ในแบบที่มีสติ เห็นโทษ มันก็กำจัดความมัวเมา ออกไปได้ เพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างระมัดระวังเหมือนมีดอะ มีดเอ่ยไฟเอ่ย ถ้าเราใช้อย่าง ไม่ ไม่ระวังใช้อย่างประมาท มันก็ ทำร้ายเราได้เหมือนกัน ไฟไหม้บ้านก็ได้ มีดบาดมือก็ได้ มีดเอาไป เผลอ แทงขาแทงท้องได้หมดนะใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้อย่างระมัดระวังเรามีความ ไม่ประมาทอยู่ในการใช้ โอกาสที่มันจะพลาดโอกาสที่มันจะ มาทำร้ายเราเนี่ยมันก็ลดลงไปเยอะ เราก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มันพ้นทุกข์เนี่ยจะบอกว่า เราจะมากำจัดกิเลสออกจากใจ แต่เราไม่ไม่ศึกษากิเลส มันก็ไม่รู้จักกิเลสแล้วก็เอากิเลสออกไปไม่ได้ เหมือนเราอยากพ้นทุกข์เราก็ต้องมาศึกษาทุกข์ ให้รู้จักทุกข์ ให้รู้จักเหตุเกิดทุกข์ ให้รู้จักความดับของทุกข์ และให้รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจึงไปได้นะ แต่ถ้าเราอยากพ้นทุกข์แต่เราไม่ศึกษาเรื่องทุกข์มันมันไปไม่ได้ อย่างคนที่กลัวตายเนี่ย โดยมากเราก็ไม่ค่อยชอบความตายกันนั่นแหละ พอเราพูดถึงเรื่องตายตายเราก็โอ้ยอย่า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 พูดเลยอย่าพูดเลยไปพูดเรื่องอื่น พูดเรื่องนี้มันโอ้มันไม่เป็นมงคล แต่พระพุทธเจ้าบอกไง มรณานุสติ กลับกันเลยนะ คนที่อยากพ้นทุกข์นี่เขาระลึกนึกถึงพิจารณาความตายอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆกลับกันเลย เพราะฉะนั้นคนที่ พ้นทุกข์ก็ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวกับความตาย พิจารณาความตายจนเข้าใจนั่นแหละ พอเราเข้าใจมันได้ มันก็ปล่อยวาง แล้วเราก็ไม่ ไม่เอามันมาเป็นโทษเป็นทุกข์กับกับใจได้ได้ได้ง่ายๆเหมือนเก่า เพราะความเข้าใจนะ แต่คนที่ เกลียดทุกข์กลัวทุกข์แล้วก็หนี ไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟังไม่อยากศึกษา ผลสุดท้ายเป็นยังไงก็ไม่เข้าใจ เพราะไม่เข้าใจ แต่สุดท้ายความทุกข์มันมาเยือนแน่นอน ความตายมันมาเยือนแน่นอนแล้วเราก็ทุกข์ แล้วเราก็ไม่มีคุณสมบัติคือศักยภาพที่จะ สู้กับมันณตอนที่มันมาด้วย แต่คนที่เขาเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วเนี่ยเขาก็ สู้ได้แน่นอน เพราะเขาศึกษาเขาไม่กลัวเขาศึกษาเตรียมพร้อมมาไว้แล้ว ฉันใดฉันนั้นนะคนปฏิบัติธรรมก็อย่างนี้แหละ ก็มีเรื่องให้เราศึกษาได้หลายๆเรื่อง หลายๆแนว หลายๆแง่มุมที่เราต้อง ผนวกหลายๆแนวหลายๆแง่เงื่อนเหล่านั้นเนี่ย ให้มันมา กลมกลืนกับชีวิตของเรา ซึ่งบางทีมันอาจจะดูเหมือนยาก แต่ก็อย่างที่บอกไปมันก็มาจากลำต้นอันเดียวกันมาจาก จุดต่อมอันเดียวกันทั้งนั้นนะก็คือมาจากใจ มาจากใจที่ มันมีสติคอยกำกับ แล้วก็เวลาใจที่มันเผลอไปมันเผลอไปเรื่องอะไร แล้วทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษกับจิตใจ แล้วเราจะแก้มันยังไงตามคำสอน อันนี้มันก็เป็นจุดใหญ่หลักใหญ่ที่ เราใช้ เราเข้าใจ ใน ในแกนหลักของมันแล้วเนี่ย เราก็ผลิตอุบายของเราเองได้เราก็คอยพึ่งพาตัวเองเราได้ ไม่ต้องคอยไป พึ่งแต่ คำสอนของหลวงปู่ครูบาอาจารย์อย่างเดียว ก่อนที่จะมาเป็นหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านก็ต้องไปศึกษา ฝึกหัดเหมือนกัน แต่ทำไมณตอนที่ท่านเทศน์ท่านสอนท่านไม่ต้องพึ่งพาครูบาอาจารย์แล้ว เพราะว่าท่านก็พัฒนาจนถึงว่า เราก็พึ่งพาตัวเองได้ เราก็รู้จักแก่นมัน พัฒนาจน เรามีอุบายจนเป็นของตัวเอง รู้จักความชำนาญในการออกอุบายในแบบของตน เพื่อที่จะแก้ทุกข์ ก็เลย บอกว่า คนเรามันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ เข้าใจตัวเราให้มากๆ เข้าใจในสไตล์ของเราให้ให้ดีแล้วเราก็พัฒนาไปในแบบ สไตล์ของเรานั่นแหละ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะบางคนเขาก็ ถนัด อย่างที่เขาเป็นน่ะ อย่างบางคนเหมือนหนังจีนน่ะ บางคนสายบู๊แบบบู๊แหลกๆ บางคนสาย แบบว่า ไม่ใช่ลุยอ่ะไม่ใช่สายลุยเอาบางคน เป็นสายวางแผนใช่ไหมก็มี เพราะฉะนั้นหลายคนหลายสไตล์ เราเป็นสไตล์แบบไหนเราถนัดยังไง เราก็ต้องคอยมาศึกษาตัวเราให้ดี เราจะได้เป็นผู้ที่ รู้จัก ออกอาวุธเองได้ ผลิตอาวุธเอาไว้สู้กับกิเลสเองได้ แล้วถ้ามันยัง ยังสู้ได้แบบ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ คอยที่จะ สอบทวน หมั่นคุยปรึกษากับผู้รู้ที่เขาผ่านมาแล้ว เราก็จะได้แง่ได้เงื่อนได้ความเข้าใจ ที่จะนำมาปรับปรุง วิธีการวิธีมุมมองให้มัน เสริมศักยภาพเราได้ดีขึ้น ในแบบที่เราเป็น อันนี้ก็จะเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าการเทศอ่ะมันเทศมันให้ ถึงแม้จะเทศแค่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้เทศได้ทุกแง่เงื่อนทุกเงื่อนมุมของคนคนนั้นได้ แต่คนที่มันจะอยู่กับ ตัวเราได้ดีที่สุดก็คือเรานี่เอง เพราะฉะนั้นไปถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องเทศสอนตัวเองนั่นแหละ คอย สังเกตคอยเป็นครูคอยเป็นผู้ปกครอง คอยดุคอยว่าคอยสั่งสอนคอยปลอบประโลมคอยให้กำลังใจ กับตัวเองนั่นแหละ มันถึงจะไปได้ แต่พื้นฐานก็อย่างที่ว่ามาก็คือ มีสติเห็นกายมีสติเห็นใจอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานตรงนี้ ไม่มีสัมมาสติที่ แข็งแรง ไม่ได้มีจังหวะที่เห็นกายเห็นใจได้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปพูดถึงให้มันยาวไกลไปเรื่องการผลิตอุบายออกอาวุธที่มาแก้กิเลส ไม่ต้องไปพูดถึงไกลขนาดนั้น เพราะว่า แกนหลักแกนสำคัญพื้นฐานมันมันไปไม่ได้ ถ้าเราบอกว่า ต้นไม้มันก็ต้องปลูกปลูกอยู่บนดินใช่ไหมปลูกในดินอย่างเงี้ย ปลูกในกระถางปลูกในในดินอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่มีดิน มันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ฉันใดฉันนั้น คุณธรรมทั้งหลายมันก็เจริญงอกงามอยู่ ที่ สตินี่แหละสัมมาสติ เพราะฉะนั้นถ้าสัมมาสติเรา ไม่มีกำลังเกิดได้ไม่ดี คุณธรรมอื่นๆมันก็ ไปได้ยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกนะ พยายามฝึกเรื่อยๆให้เรา มีสติเห็นกายเห็นใจให้ได้บ่อยๆเป็นพื้นเป็นนิสัยไปก่อนเลย ส่วนคุณธรรมอะไรต่างๆเรื่องการให้อภัยการ เ, เมตตา อะไรต่างๆมัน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 ตามมาจากจุดนี้ทั้งนั้นแหละจากการที่เรามีสัมมาสติ คอยเห็นกายคอยเห็นใจเราอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้มันดีนะ สติก็ให้เป็นสติที่แจ่มชัดไม่แช่เชื่อเลือนหลง คอยเฝ้าเห็นกายเห็นใจเราอยู่เรื่อยๆ กายก็ต่างหาก ใจก็ต่างหาก พอเราเห็นอย่างนี้ได้เรื่อยๆเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่ดีแน่นอน